ผมว่าการที่เราได้พยายามสร้างอะไรบางอย่างเนี่ยที่เป็นอุดมคติไว้เนี่ยมันหมายถึงว่าเราในวันนี้ที่เป็นได้เพราะว่าเรามีอุดมคติ
อืม
ตอนที่เราได้สั่งสมการทำงานการอบรมเนี่ยเราได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์หลายท่าน
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นระดับ
ครับ
อะไรนะจะเรียกว่าอะไรระดับปรมาจารย์ระดับประเทศนะครับมันดึงเราเข้าไปอยู่
ปรมาจารย์
ในกลุ่มซึ่งมีอุดมการณ์ทั้งสิ้นและทำให้เราอยู่ว่า
อะไรนะครับ อุดมการณ์ทั้งสิ้นหรืออุดมการณ์สิ้นไปแล้ว
<laughs> มีอุดมการณ์นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ที่ไหน
อืม
อย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนว่าเราแตกต่างเพราะว่าเรามีอุดมคติในการทำงานทุกมิติเหมือนเราจะไม่มีแต่เรามี
ครับ อ
อันนี้คือคืวามแปลกนะครับผมที่ผมอยู่ทุกวันนี้เพราะผมมีอุดมคติบางอย่าง
ม พระอาจารย์พูดดีผมชอบตรงที่พระอาจารย์บอกว่าเหมือนมีแต่ไม่มี
ผมมี
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนไม่มีแต่มี
<laughs> มันมีครับแล้วมันรู้สึกว่ามันอยู่ภายในเราซึ่ง
อ่า ครับ
มันไม่ใช่ว่าเราเรียนจบแล้วเราทำงานแล้วเราจะได้สิ่งเหล่านี้มาไม่มีทาง
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แหละมันต้องได้เห็นประสบการณ์มันต้องไป
อืม
เรียนรู้มันต้องไปเก็บเกี่ยวจนกระทั่งวันนี้เรา ผมว่าผมคิดว่าการที่เราทำอย่างนั้นมาได้หรือเราใกล้ชิดคนเหล่านั้นได้ทำให้เราได้อุดมคติเหล่านั้นมาแล้ว
อืม
ผมก็พยายามจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นให้กับคนรุ่นหลังว่าถ้าเกิด เราไม่มีเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรไอดอลไหม
ครับ
ครับมัน
ไอดอล
ถ้าเราไม่มีเป้าหมายหรืออุดมคติของตัวเองการที่เราจะเป็นอะไรสักอย่าง มันก็เหมือนกับเราไม่รู้จะเป็นอะไรอ่ะแล้วเราก็ย้อนกลับมามองตัวเองผมอันนี้ผมสะเทือนสะท้อนใจจากสิ่งที่อาจารย์กิ้งถามผมทุกครั้งว่า
ครับ
ตกลงจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม